เธอเคยรู้สึกแบบนี้ไหม เวลาตัดสินใจอะไรสักอย่าง ก็ต้องคอยคิดว่า คนอื่นจะมองยังไง จะผิดไหม จะดูแย่ไหม จะถูกตำหนิหรือเปล่า เหมือนมีเสียงในหัวตลอดเวลา ที่คอยเตือนให้เธอทำตัวให้ดีพอ ทำให้ถูกพอ จนบางครั้ง เธอลืมไปว่า ชีวิตนี้เป็นของใครกันแน่ ไม่ใช่เรื่องผิดหรอกนะ ที่อยากให้คนอื่นพอใจ แต่มันไม่ใช่หน้าที่ของเธอ ที่จะต้องทำให้ทุกคนพอใจไปหมด เพราะถึงเธอจะพยายามมากแค่ไหน ก็ยังมีบางคนที่ไม่เข้าใจอยู่ดี
ความเห็นของคนอื่นอาจมีเสียงดัง แต่หัวใจของเธอก็สำคัญไม่แพ้กัน หากการใช้ชีวิตแบบเดิมทำให้เธอเหนื่อย อาจถึงเวลาแล้วที่ต้องปล่อยความคาดหวังของใครบางคน ที่มันไม่ใช่ของเธอเลยตั้งแต่แรก ไม่ต้องขอโทษที่เป็นในแบบที่เธอเป็น ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น เธอมีสิทธิ์จะเลือกเส้นทางของตัวเอง แม้มันจะไม่เหมือนใคร
สุดท้ายแล้ว เธอคือคนเดียวที่ต้องอยู่กับชีวิตนี้ไปตลอด เพราะฉะนั้น ขอให้ใช้มันในแบบที่เธอรู้สึกเป็นอิสระ และถ้าวันนี้ยังมีใครไม่เข้าใจ ก็ขอให้เธอยังเข้าใจตัวเองได้อยู่เสมอ เธอไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตให้ถูกใจใครทุกคน ขอแค่ใช้ชีวิตให้ไม่ลืมหัวใจของตัวเอง ก็เพียงพอแล้ว